โอ้ danger high เลย <laughs> แย่ละ
กูเพิ่งเล่นกูเพิ่งเล่นตาแรกเองนะ
มันมาละมันมาทางกูเลย
โฮ
เดี๋ยว
ลี่เชด
เดี๋ยวมันเหมือนจะเล็งตู้เราด้วย มันยิงเฮียอะไรมา โอ้ชิตมีอะไรยี่เลยอะ
แก้วแม็กนัมร้อยเมตรไอ้น้อง
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตาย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 
แล้วมันดูหลอดเลือดมันยังไงวะเนี่ย
เราเลือกคือบนหัวมันอะ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยเลยตอนเนี้ย
ยิงแล้ว
แม็กนัม โอ้ย
<laughs> กูเฮ้ยเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมาตู้เรา
กูฮิวกูฮิวกูย้ายตู้
ไอสัตว์เอ้ย แม่งไอ้ตู้ไม่ขาดอ่ะ <laughs> โอ้ชิตตีเดี๋ยวตามมาแล้ว
วิ่ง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 
เดี๋ยวตามมาแล้ว เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตูไปครับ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 วิ่งวิ่งวิ่งยิงมันยิงมัน
โอ้ยเชี่ยเลย
เข้าเข้าเข้ากูเดินไม่ได้ฮัลโหล โอ้ยตกรถไฟตาย
เด้อกูตายเหมือนกัน เชี่ยอะไรเนี่ย
เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
โลโอ้ชนะแล้วใช่ไหมถ้าโลแล้วชนะใช่ไหม
อย่าประมาทแล้วกัน
เอ้ากูตกรถไฟตายกัน
นั่นไงเฮียแม่งมาใส่ตู้กูโอ้ เอาเพื่อนเพื่อนตกไปแล้ว เพื่อนนอนเลย
กูชอบตัวละครพวกเรามากเลยนะปัดมันมันโง่เหมือนเดิมเลยดูทีก็โง่เหมือนเดิม รถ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 ไฟมันมาแล้วมาแล้ว
เซอร์ไพรส์ไปน้องโอ้ซื้อปืนได้ละ
อยากกูอยากได้ปืนแบะ
ใครมันยืนเต้นอยู่นะวะ
ยิงแม่งถือปืนแม่ง
เซอร์คัสเหรอ
ทำไมกูกลัวคำว่า circus จังเลย
เออมึงไปถึงแล้วมันจะเดินโดนเฮียสักอย่าง โดนเล่นโดนเล่นตลก
อ๋อ
เดี๋ยวมันตามมาเดี๋ยวมันตามมาแล้ว
มันวิ่ง มันวิ่ง
ตามมาแล้ว
มันวิ่งกูไม่มีกระสุน
อืมนี่ไงเอ้ยตามมาแล้ว โอ้ย
ไม่มีลูกสุน
นี่มันตามกูไม่หยุดเลยมันตามกูไม่หยุดเลยช่วยด้วย โอ้ย
มันวิ่ง
เด็กมันราคามันบังกูสู้แม่งเลย วิ่งกลับสวน
เนี่ยเหลือเราสองคนวะ
ไปเล่นกับหมอเอ้ย
ใช่อันนี้ก็หมอ
ใช่เหรอเหลือเราสองคนเหรอเมื่อกี้
ใช่
เฮียโคตรเก่ง เลยกูไม่ชอบแบบนี้เลยมันแดงๆอะ
สี่คูณร้อย มันต้องเล็งป้อมมันก่อนหรือเปล่าตอนนี้
โอ้ยแม่งยิงอย่างนี้โดน แม่งโดนนัดละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิงหลังเต็มๆเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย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 
ปัดวิ่งปัดวิ่ง
นี่ไง เฮียไอ้เดมัน
ปัดวิ่งกูติดปัดกูติดปัดกูติดปัดกูติด
มันตันเดมันตัน
กล้าปูโง่ๆไม่มีเชี่ยอะไรน่ากลัวกูจะร้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ไง มันไล่เราเดมันมัน
ปัดกระสุนหมดหมุกซุนหมดหมุกซุนหมด
เฮียอะไรอ่ะโอ้ย ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เต็มเลยแต่มันตีตัวนี้อยู่นะ
อืม
ช่วยด้วย
ทำลายก้ามปู ยิงอยู่ยิงอยู่อืมเอาเรื่องเอาเรื่อง
เดวิ่งเด ไม่ไปแล้วโอเค
มันเอาแล้วเอาแล้วเวลาหาศูนย์หาศูนย์หาศูนย์
มันมาอีกแล้วกูยังคิวไม่
มาอีกแล้วเหรอ
ยังคิวได้แป๊บเดียวอืมเก็บ ไปละ
โอ้
โอ้ชิต
อ้อ กากาติโคยเทเม อ้อ อืมอ่ะเก่งมาก
เสียงแม่งยังเจ็บเลย
โอ้ย
Ghost Load
ไม่เห็นจะเก่งเลย
นี่อ้าว อ้าว
ไม่เห็นจะอะไรแล้วดี
อ้าวไม่ได้เหรอเอาแล้วมันหายไปเลยอ่ะ เฮียรอดวะมันมีกูอยู่คนเดียวเดิมเมื่อกี้
อ้าว
โอ้ย
กูว่านี้อ้าว
โอ้ยง่าย
กูคู่อันตรายมากเลย
ลองตก
<laughs> โคตรเหี้ย ยืนนิ่งเหี้ยถูไปกับพื้นเลย โอ้ยปัดเขากำลังหาเงินกันอยู่เลยวะ เฮ้ย โดนถีบไปแล้ว
เพื่อนเพื่อนตกมาเลยเฮีย
มันเอากูเอามันเล็งคนเลือดน้อยมันเล็งคนเลือดน้อย
no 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 อย่าอย่า
อืมกลับบ้านนอนเราฆ่ามันไม่ได้เหรอ
มันไม่รู้อาจจะได้ก็ได้
มันใกล้ตายมันจะกลับไปเลย มาละ
เลือด
แล้วมึงไปเอาเลือดมาจากไหนมันประกอบอะไรมาเนี่ยโอ้ วู้
เอาถึงแล้ว
เอ๊ มันควรจะมีรถไฟตามมาแล้วตอนจอด
ขอแบบ ขั้นสุดยอดเลยได้ปะ
อยากไปคาร์บอยกับมึงเลยนะ
เออเลยอืม แล้วเป็นเหี้ยอะไรมาตู้กูวะ
มันมาแล้ว ว้าว
คือ เฮ้ยอย่าเบียดเบียดกูเกือบโต <laughs> เสียงเสียงอะไรวะ
เสียงรถไฟเมื่อกี้เปล่า
เสียง เสียงนิกไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยังเอายังเอาอืมอืมไม่เจ็บไม่เจ็บก็เฮียแล้ว
เดี๋ยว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  เปิดใส่มาเลยไหม โอ้แป้งเปิดให้ละ นี่มาอีกละเดมาตู้เราเลย
เหี้ยเอ้ย
เดไม่มีปืนด้วย
พังปืนมันพังปืนมัน
พยายามโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเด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 วิ่งเดวิ่ง
เอาเดี๋ยวนอนไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉุดนะ อ๋อ
ดีกับตัวยีเซ่
คืออะไร
ไม่ทัน
มันมีสี่คนเองอะ <laughs> โอ้มาละไฮเด
อืม มาแล้วกูหาเพื่อนก่อนเลย
โอ้ อ๋อตู้กระสุนเป็นงี้นี่เองกระสุนเต็มเลย
เฮียตู้กระสุน ไอ้เฮียแล้วแม่งฮาร์ดแม่งหน้าตาโคตรน่ากลัวเลย
หน้าตามันเปลี่ยนเลยเชี่ยกูเกือบตก
อุ้ย เปลี่ยนมันแดงแดงปี๊ดเลย
แตงปีดเลยอะ แล้วมีอยู่สี่คน อุ้ย อุ้ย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 ขีปนาวุธไอ้เชี่ยมาจากไหนวะ
มาจากแม่งเนี่ยแหละ โอ้
<laughs>
ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลย
เนี่ย กูโดนขีปนาวุธ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> อย่ารออย่างนั้นดิ
เอาเพื่อนไปแล้ว
เดมาแล้วเดกูมาแล้ว
มันกำลังจะมาเอากู
เดกูมาแล้ว
อย่ามายุ่งกับก
เดประตูมันล็อกประตูมันล็อกประตูมันล็อก
ู เปิดเปิดเปิดเร็วๆ
มาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังวิ่งมาข้างหลัง
ช่วย กู
<laughs> เดี๋ยววิ่งมาวิ่งมา
ช่วยกู
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดประตู
<laughs> เดี๋ยวไม่ใช่รถไฟอย่าไปกลัว
กูไม่ได้กลัวกูแค่ตื่นเต้น
<laughs> ก็ไม่ได้ ไม่ว่าซะหน่อยอย่ากลัวว่าแล้วโอ้โอ้
โอ้ ตาย
ไม่ระเบิดมาตกลงไปเลยเฮีย ยิงแม่งเลยตรงนี้เลยละเออ
Les rêves des amoureux sont comme le bon vin.
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ตกใจหมดแม่งเลย <laughs> เออเราจีปนาวุธโอตุลังลูกสุดท้ายแล้วอย่าอย่า ขอร้องละขอร้องขอร้องละโอ้โหแม่งพังหมดละ โอ้ย นี่ไงหลบ
อุ้ยเฮีย
ไอ้เชี่ยโอ้ เฮ้อ
เมื่อกี้ดีเน็ตก็หลุด
เฮีย สีส้มอะไม่เข้าใจเลย
หาตังค์
เฮียโจรไม่ถือปืนมาด้วยอย่างเฮีย
หกบาท
คนนี้เขาไม่คนนี้ เอ เอ เค ผักเขาตกไหม
Open the door
ไอเดียผักได้
Holy shit
ขอฆาตกรรมฮะ
ปัดปัด เอาเฮียปัดเปิดประตูไม่ทันกูเพอขยับหน้าจอนี่โอ้ shit shit มัน
ตื่นเช้า พรุ่งนี้
heavy machine gun
ผัก
โอ้ hell hell hell
ผักมาลง ผักมาลงไปแล้ว <laughs> ฆาตกรรม
ปัดปัดปัดกูกูวิ่งละ
โอเคมันมันมัน เอามึงตายแล้วอ่ะ
โคตรชอบเลยนั่งนั่งเงียบๆแล้วอัดค่อยๆหันมาเจอกูนอนนี่
<laughs> กูเกลียดจังหวะอย่างนี้มากเลย
สักที